ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทอง ขัดมันเงาเป็นทรงพระปิดตานะครับผม ขัดมันเงานี่เป็นองค์สุดท้ายของลูกค้าคนเดิมนะครับขัดมันเงานะฮะ ก็ดู พอเราจับขอบเล็กๆเนี่ยทำให้ดูพระดูเด่นขึ้นมาเยอะเลยนะพอเทียบกับนิ้วเห็นไหมครับ เด่นเลยดู ทองที่ร้านใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงทำนะครับใช้สร้อยทองทำนะมันก็จะดูเหลืองๆครับ ใส่ไปก็ยังเหลืองอยู่ปกติถ้าเทียบกับนิ้วนี่ก็ประมาณข้อนิดๆนะฮะ นี้ใช้ทองอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้า กรัมครับ ถ้าเทียบข้อนิ้ว <coughs> โทษครับ ถ้าพอดีข้อนิ้วเนี่ยน่าจะประมาณ สามกรัม นิดๆพอเลยมาหน่อยเนี่ยก็สี่กรัมก็ make sense นะครับสำหรับนี่ สำหรับพระทรงนี้แล้วที่สำคัญก็เป็นพระปิดตานะเวลาพลาสติกมาขอบข้างก็จะหนานิดนึงก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ กรอบเงาข้างเงาห่วงสามลันเตไข่ปลาหลังเงาทนทานใช้นานแน่นอนนะครับ แบบนี้ร่วมสมัยแถมประหยัด น้ำหนักทองก็ค่าใช้จ่ายก็จะไม่สูงตามไปนะครับผม แล้วก็มามาพูดถึงตัวพระปิดตาในพระปิดตาหลังจากที่เสิร์ชข้อมูลใน Google นะ ลูกค้าไม่ได้บอก detail แต่คิดว่าน่าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงนะครับวัดป่าเราเรานี่เองนะครับชลบุรีนะครับ เนื้อผงลงรักปิดทอง หลังยันน่าจะเป็นยันดอกครับ ก็ประมาณนี้นะหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าเรานี่เอง พระมีราคานะครับผม โอเคราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะลอง search ลองถามเซียนดูนะครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับองค์นี้นะครับผมภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวขององค์นี้เนี่ยอยู่หลังคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ คิว อาร์ Code ซ้ายล่างนะครับสำหรับติดต่อสอบถามนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะครับห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ